ด่านหกแล้วเหรอ
ด่านหกแล้วเหรอ
ด่านหกแล้วมั้ง
ด่านหกแล้ว อะไรมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะไม่ได้ไงขอแปลทายทายกัน
โรส
ถนนเปียก
วินโรส ชิบหายแล้ว
โอ้โห
เออแล้วลื่นไหลด้วยประเด็น
เอออย่างน้อยสีสีสีแบบนี้ก็สวยวะ
อืมสวยจริง
สวยจริงเว้ยแบบ
หมุมเมืองในอนาคตเลย
เออ
เนี่ย
เออเออเออเปียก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 
อ้าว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  ใจเย็นนะนุ่ม
ก็ผิด รู้สึกรู้สึกรู้ไหมรู้สึกรู้สึกโล่งๆว่ะ
ก็ดีแล้วนี่
เออมันรู้สึกรู้สึกว่าโล่งๆไงอย่างนั้น เฮ้ยแต่จำได้ตอนนั้นเขาบอกว่าด่านหกด่านหกมันมัน มันง่ายใช่ปะ
นี่
เขาบอกว่าด่านหกมันง่าย
มัน เจ็บ
งั้นกูจะเชื่อเขา
ไม่น่าเชื่อ
แต่กูจะเชื่อ เฮ้ยแต่แต่แต่สีสวยจริงเว้ยแบบเนี้ย
จริง มันก็ easy จริงนะ
เออเมื่อกี้ก็ก็ easy จริง โอ้โอ้โอ้โอโอเค มันลื่นตรงไหนวะ
มันเรื่องตรงน้ำเนี่ยเห็นน้ำปะ
อ๋อ
เนี่ยน้ำ
เห็นเว้ยแต่มันรู้สึกไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
น้ำมันดูไม่ค่อยชัด
โอ้โอ้โอ้ โอ้กูกูกูลื่นจริงว่ะ
โอ้โหลื่นไปไกลเลยเฮีย
อ้าอ้า
เออก็ลื่นเออลื่นมันลื่น
เอารถเข็นรถเข็น รถเข็น ลื่นลื่นจริงลื่นจริง
เอาหน้าก่อนหน้าก่อน
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ้าว อ้าวสลับกัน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 
ไป น้ำไปตรงที่มันไม่มีน้ำก่อน
เออเออจริง
จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนง่ายๆ
ไป
โอเคเป็นอย่างนี้แหละ
เออเมื่อกี้แม่งลื่นเลย
เก็บไม่ได้อะ
<laughs> ที่หล่อลื่นเลยเมื่อกี้
เฮียหล่อลื่นจัดก็ทำไมมันหล่อลื่น
อยู่แล้วอยู่แล้วไม่ต้องไม่อยากโม้ โห
โอ้เชี่ย
ก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็ easy นะ
เออไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ตรงนี้มันก็ก็ easy ก็ easy
ก็ ก็ก็ easy แค่รู้สึกเหมือนมาแต่แรกเลย
ตอนนี้มันเริ่มไม่ easy แล้ว
มันเริ่มไม่ easy แล้ว
แม่งไม่มีที่กั้นเลยวะเฮีย
แม่งเมืองเฮียเลยไม่มีที่กั้นเลย
มึงเฮียมึงให้มึงให้คนขับต้องตายไงวะ
เออยังยังยัง
ว้าวโอเค
เออมีที่กั้นให้ก็ยังดีวะ
เออ ตั้งนานมีที่กั้น
ก็ easy จริงอะ
อืมก็ easy จริง
เขาเคยบอกว่า easy เราก็เราก็เชื่อ
อ๋อ
เออ
ฮะไม่รู้นะ เอออ้อมตรงนี้เลยบอกว่า
เฮ้ยขอเปิดนี่ก่อนขอเปิดนี่ก่อนไม่ได้เปลี่ยนนะ
เออว่ะจริงกูว่าจะว่า ได้กูได้แปะขี้แล้วตอนนี้กูได้แปะขี้แล้ว
ห้าห้ามี มีกูมีห้าขี้ ไม่ได้เก็บเลย
ตอนนี้กูสามารถเปิด diamond ได้
กูเปิดทองเนี่ย
กูเปิด diamond ดีกว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้ไม่ได้แล้วลูกบาส ได้วะ
ควาย common ไอ้สัส
กูได้หายาก
กูได้ common
เอ้ยกูได้ลูกรักบี้แทน
ไอ้เหี้ยนี่มันได้ได้ได้เยอะจังเลย
มึงได้เลย
ส่งเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยกูอยากได้อยากลูกบาสอยากลูกบาสกับลูกรักบี้
โอเค
อุ้ยเกือบว้า
มันเดินหน้าเองมันเดินหน้า
อะ
มันเดินหน้าเอง
กูไม่ตก
อ้าว อ้าวรถเข็นตกไหม
ตาชิบหายละ
แล้วแล้วรถเข็นตกไหม อืมเดินหน้าเองแล้วไอ้เหี้ยเดินหน้าเองแล้วควย
ที่กูลืมไปตรงนี้แม่งต้องเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
เดี๋ยวแม่ง
<laughs> ทิ้งแม่งเลย กูทิ้งแม่งเลย กูทิ้งแม่งเลย
ไปยอรีโนเว รีโนเวมาใช้คันใหม่
อืม ไป ตรงนี้ตรงนี้ที่เราตก
เที่ยว
เอาเหี้ยโอ้เตีย เออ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  เออ อะไรไปเนี่ย
แม่งตลอด
ไปเลยไปเลย จะตกแล้วไปตอนเนี้ย เออถึงตรงนี้ละ
เออ
ที่เดิมละที่เดิมละ ไป
ใช่ เที่ยว
เออมีทางกั้นมีทางกั้นไม่ค่อยเท่าไหร่โอเค โอ้ยไม่มีทางกั้นแล้วเว้ย
โอ้ยสัตว์
แม่งถนนลื่นด้วย
ถนนบ้านถนนในอนาคตเป็นอย่างนี้ไงวะ
<laughs> เฮ้ย checkpoint ออก
เอาเอา
ออก เอ้ย checkpoint แล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยมันเดินหน้าเอง
<laughs> ทำไมส่วนใหญ่ไม่ถึงด่านสองด่านสามเอ้ยเองวะ
เออจริง
ด่านสองคือด่านอะไร
ด่านสองเหรอถ้าจะไม่ผิดนะด่านสองเกี่ยวกับ เออ ที่กั้นเหรอเออ
อ๋อเออก็จริง ด่านสามอะ
สามก็รถยนต์
เออโอเค ด่านสามด่านสามง่ายสุดแล้ว
รถเทพ จริง
มันสนุกด้วยแบบโดนชนก็ไม่ตายอะไรก็ไม่ตายตกก็ไม่ตายไม่มีตกเลย รู้สึกน่าจะปลอดภัยสุดแล้วด่านสามอะ
ส่วนด่านสี่ก็
ด่านสี่ก็ไอ้นั่นไงไอ้ที่มันยากๆอะไอ้ถนนแคบๆอะ
มันแคบจริงไอ้เหี้ยมึงให้มึงให้ใครเอารถยนต์มาวะ
ด่านด่านที่ห้าคือด่านไอ้ด่านก่อสร้างด่านหกคือด่านนี้
ก็คือด่านถนนเปียก
อืมแล้วก็เปียกจริงเนี่ยกูลื่นใหญ่เลยไอ้สัส
เหี้ย มึงหาไปไหนเนี่ย
อ๋อเลี้ยวเอามันเลี้ยวขวาเองกูเพิ่งเห็น ดีนะดีนะเมื่อกี้มีทางไม่ไม่เมื่อกี้ไม่มีทางตกถ้าทางตกนี่กูตกตายแล้วแล้ว มันเลี้ยวขวาเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอเค
โอ้
มึงหายไปไหนมึงเนี่ย
แม่งจะเลี้ยวเองตลอดต้องดู
กูไม่เดินหน้าเองประจำ
อุ้ยอย่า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 ตรงนั้นไม่มีทางกั้นไม่มีทางกั้น
อยากเดินหน้าเองนะไอ้รถเข็นเหี้ย ถ้ามันเดินหน้าเองนะไอ้สัสกูจะโค่นมึงตลอดชีวิต
<laughs> ไม่ไม่ได้จะถึงด่านใหม่วะ
เออไม่รู้สิ ด่านที่คล้ายๆลายญี่ปุ่น
เอ้ย checkpoint
พอเยี่ยมกันด้วยนะ นี่ checkpoint ที่สองแล้ว
น่าจะน่าจะน่าจะยังไม่ไม่เยอะเหมือนด่านก่อสร้างนะ ด่านก่อสร้างเยอะจัด
จริง
แม่งก็ทำ
คือมึงก่อสร้างตึกประโยคอันเดียวมันก็ checkpoint ยาวชิบหาย
เออแม่งแม่งเยอะจัดอะ
สร้างถนนแล้วก็ตึกประโยคไหนฮะ
อุ้ยที่ทางแคบกูรู้สึกนึกถึงด่านสี่
อืมดีจาวูกับ
เยเดจาวูด่านสี่เลยเฮ้ย โหแต่รู้สึกมันง่ายกว่านะ
มันแค่เพิ่มถนนเปียกๆมา
รู้สึกมันง่ายกว่าด่านสี่ด่านตรงเนี้ย
อืมจริง พูดไปพูดมาแม่งตกตาย
<laughs> จะตกก็ได้จะตกก็ได้
โอ้ยเกือบตกไปแล้วกู มึงให้ใครมึงให้เอารถยนต์มาหาพ่อมึงเหรอสัสใครไม่จะเอารถยนต์มาตรงนี้วะ
ก่อนที่จะถามว่ามันมีที่กันเหรอมึงถามก่อนว่ามัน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 ลอยได้ไง
โอ้ shit โอ้ shit
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เชี่ยเชี่ย โอเค
ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วเพื่อน
อู้ ตามึงแค่ชิบหาย
<laughs> จริงครับไม่โม้ ตอนนี้เห็น checkpoint คือแค่มีแค่สองอันใช่ไหมตรงเนี้ย
มั้งนะ
ตอนนี้เห็น checkpoint แค่สองอัน
ก็ไปมันก็ง่ายเหมือนกันนะแต่มันยาวอ่ะมันแลกมากับความยาวด้วย
เออจริง มันดูชิลไปเปล่าวะ
อยากพูดดีว่าอย่าแม่งไม่ชิว
เนี่ยเดี๋ยวพูดพูดเสร็จปุ๊บแม่ง server shutdown ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเดจาวูมาเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย
เกือบแบบเมื่อกี้
แม่งก็ง่ายเหมือนกันนะแต่ว่ามันแลกมันแลกมากับทางยาวเออ
เออ จริง เอ้ยเอ้ย ไม่ไม่รัดดีกว่ารู้สึกว่ารัดเราน่าจะถอยหลังตกตาย เออเอารัดได้ละโอเครัดได้ละ
ตัดได้นะกู
<laughs> ไอ้เหี้ย กำลังพูดเลยไม่รัด
พูดถึงทางลัด
กำลัง
ง่ายเลย
กำลังพูดเลยว่าไม่รัดดีกว่าอ้าว ไป
ไป
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
โกโก้เฮียโคตรเกลียดอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกุญแจกุญแจใหญ่
อุ้ย What the fuck is that
เราไปเถอะ เฮ้ยด่านเจ็ดเฮ้ยผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เป็นไง เฮ้ยได้สามสิบได้สามสิบห้า
สามสิบห้าคีย์เลยเหรอ
key เลยเหรอ
กดกดกล่องแบบ
โอ้ได้สามสิบห้า key อ่ะ เอาเอาเอาเพชรนี่แหละ <laughs> อยากได้ legendary เหรอ
common อีกแล้ว
อยากได้ legendary ว่ะ
ไม่เคยอะไรได้อะไร
อุ้ย legendary เฮ้ย
อ่า
พูด legendary ได้ legendary ว่ะ
อ่า
อ่าก็เล่นจบแล้วนะ ก็ดีใจมาก ก็จบคลิปแล้ว
ครับ
เล่นมาระยะเวลาก็สาม ก็สี่ชั่วโมงได้อะเล่นแบบนี้ผ่านอะ <laughs> ด่านที่ยากที่สุดสำหรับมึงคืออะไร
คือด่าน ห้าอะเพราะว่ามันยากที่สุดแล้ว
กูว่ากูว่าด่านแคบๆเนี่ยได้ยากสุด
สำหรับเรา อืมจริง
<laughs> เออมันก็
ก็
<laughs> มี rebirth ด้วยเหรอวะ
โอ้โหเฮียไม่น่ารีเวิร์สหรอก
ไม่ไม่ไม่ rebirth แหละไอ้เหี้ยเอาแค่แค่นี้พอ
แม่เฮีย
งั้นก็จบคลิปแล้วนะครับ ก็ ก็
ก็ฝากไปกดติดตามช่องกูกูตีเอด้วยนะครับทุกคน
แล้วก็นี่คนที่มาเล่นกับเราคือช่อง พี บี Boy นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ นั่นแหละ ก็จบแล้ว สนุกมาก
ได้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน
บ๊ายบายคลิก ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย